Happy birthday to you. Do, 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 do. Happy birthday to you. Do, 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 do. Happy birthday, dear.
นี่นี่ <laughs> ย่าบอกแล้วเหรอ เดี๋ยวนะแตงมาให้ตอนเย็นต้องเซอร์ไพรส์แล้วมันทวงขนาดนี้แล้ว เอายาย Happy birthday
Happy birthday to you
โอ้โหมาแม่ อะไรนะ
อะไรนะจ๊ะ จ้า
จ๋า เป็นรูปอะไรเหรอ ไม่รู้นี่ว่านาแตงจะทำเป็นรูปอะไรสงสัยเป็นสไปเดอร์แมนหรือเปล่าไม่รู้นาแตงก็มีของทำเป็นรูปอะไรลูก
มันจะเป็นอะไรก็ได้มั้ง
อาใส่ใส่ร้องเพลงให้โฟดิ
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
ตรงนี้ตรงนี้ น้องโฟสี่ขวบแล้วนะไม่ดื้อนะเป็นเด็กดีด้วยรู้ปะหมดโควิดแล้วเราเจอกัน
โควิดก็ให้เรียนออนไลน์แล้วเหรอ
เห็นเขาบอกให้เรียนออนไลน์หนึ่งปีเลยนะ ฮะ ตู้เย็นตู้เย็นแม่งตั้งใจ
ดูมามีอะไรกินไหม
พี่ฟังทำอะไรพี่ฟังกินขนมนอนหน้าบ้านลูกเนี่ยประตู นอนตรงประตูหน้าบ้านไงลูกเนี่ยประตูหน้าโทรทัศน์เนี่ยที่มีเป็นอ่ะแล้วก็มียายอ่ะ นี่ไง
เอ๊ะนอนอยู่ไหน
พี่ฟังนี่ไงหน้านอนดำๆเนี่ย เจ๊ปูอยู่นี่ ฮะ นี่
โอเค
นี่อะไรอยู่นี่ เจ๊ปูอยู่นี่ เจ๊ฟังไปไหนแล้วลูกไปขี้มั้ยไปขี้มั้ย แล้วเจ๊โปอ่ะ เจ๊เหนือเจ๊เหนือ เจ๊เอาไปทำงาน ปอ ปอตอนนี้บาร์บีคิวได้กี่ไม้ อ๋อยังไม่ได้เปิดร้านเลย อ๋อฝนตกไหมลูก ฮะ ก็ได้ไงเจ๊เล็กไงเจ๊เล็ก ไม่ตกเลยเหรอ
เอากินผลไม้ยักษ์ อะไรอ่ะ
ที่เหมือนว่าแต่เราไม่กิน อันนี้คือไข่ปลาไฟฟ้ามันไม่กินหมดที่เด็กออกพวงไม่ไฟฟ้าไม่ อืมหล่อมากเลย
กินให้กินไม่กินเนี่ย
เหลือเนี่ย
ไหนใครดีแล้วมัน
นั่นกับตัวก่อนตรงเล็บดำใจ
มันไม่
เหม็นมาก
เอากินหมดแล้ว
แต่ที่ผมนอนเวียนหัว เวียนหัวร้อนด้วย
ปู่จะใช้กินอย่างนี้เรียบร้อย ฝนจะมา
To you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you แม่เป่าแล้วเนี่ย อืมปล่อยไม่หลับอ่ะ โอ้ หนูกี่ขวบแล้วเนี่ยวันเกิดหนูแล้วหนูกี่ขวบแล้วคะ สี่ขวบ ไหนชูเลขสี่ดิ
ทำมาแม่อีกอ่ะ
ปูไหนใครเรียกฉันป้าคะเรียกฉันพี่สิอยู่กับใครอะลูกโฟอะไรนะเที่ยวไข่ที่ไหนเนี่ยมีเหรอเดี๋ยวพี่ฟ้าหาอยู่ที่เจ้าไข่อะไรนี่ที่เจ้าไข่ด้วยเดี๋ยวพี่ฟ้าหาอยู่เออรอแป๊บนึงเนี่ยเหรอ
เคี่ยวดูหน่อยนะ
เอา
ที่ตีไข่เจียวเจียวไข่
มีสีแดงด้วย
เอา
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to
เป่าเป่ายังไม่หมด
โฟร์ทำดีๆ
ยัง